เดี๋ยวพี่สอนเปล่าการชักว่าวอ่ะ
อืม
มือมือ
ไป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 
เดี๋ยวพี่สอน
เฮ้ย
มือขวามือขวา
ป่ะน้อง
อีเมียนี่ก็ทะลึ่ง
ไว้ถือขัน
สอนดิสอนดิ
จังเลยมึงนี่ห้าวมากซะแล้ว
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยขอเอาข้อสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามึงถ้ามึงไม่โกหกมึงตอบตรงๆกูเลิกด่าเลย
ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหนอะเพื่อนมึงอยู่ไหนไอโต้ไอโต้เออเลอไอโต้
มึงชักว่าว
ก็เขา
เออ
เป็นเปล่า
เออเลอมึงอยู่ไหน
จะสอนเนี่ย
ชักว่าวเป็นยังกูถาม
เป็นแล้วทำไม
เอาเข้าประเด็นไม่แถไปที่อื่นชักว่าวเป็นยัง
โอ้โหตรงประเด็นมากครับตัวนี้ถามตรงๆกันนะฮะไม่ตรงไม่ไม่มีแบบไม่อ้อมเลยใช่ไหม
เป็นยังเป็นยัง เป็นยัง
ไอโต้เพื่อนมึงอยู่ไหนไอโต้เออเลอ
เร็วๆรอคำตอบเป็นหรือยัง
เขาก็บอก
ไอโต้เออเลอ
ชีวิต
ไงว่าเป็นแล้ว
เอ่อ
เป็นแล้วชักชักกี่ทีแตกสามทีพอจะเสร็จล็อกอ้าอ้าอย่างนี้เลย
เออ กวนตีนที่ผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันคุยเหล็กคุยเหล็กสามทีแตกอ่ะ
โอเคอ่าเป็นเป็นแบ็คกูได้เป็นแบ็คกูได้
พี่แบงค์ทำบ่อยไง
ไอเนสไอสันดานกระเป๋า
เนทที่อะไรมึงอ่านชื่อดีๆว่ามันคือใครมึงจำชื่อน้องไม่ได้เหรอแบงค์ไอ้เหี้ย
อ้าวตะวันนี่ว่ะเว้ยมึงดูดิชิบหายแคนเราชิบหายชื่อแบบเนี้ยสิบกว่าตัวแล้วกูจะจำใครได้อะ
มึงจำถูกมันจำง่ายจะไปหา
เออ งั้นก็คลิป สำหรับค่ำคืน
โอเค
เตอร์ไลเตอร์
นี้ก็เอาไว้พบกันใหม่
กูกูให้กูให้กูให้มึงเป็น
ในอ่า
มือขวากูมือขวากูเอาไว้ล้างไข่นะเว้ยกูบอกไว้ก่อน
โอกาสหน้านะฮะ
ตะกี้มึงบอกมึงเป็นมือซ้ายมึงบ้าปะ
โอกาส